สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนำชัยเพื่อนเกษตรนะครับ และวันนี้นะครับเป็นวันดีๆอีกวันหนึ่งนะครับที่ผมจะพาทุกท่านนะครับมาเรียนรู้เรื่องราวของการทำการเกษตรนะครับ และที่อยู่ด้านหลังของผมนะครับ นั่นก็คือฟักนะครับที่อยู่ข้างหลังนะครับขาวๆเนี่ยครับที่อยู่ข้างหลังเนี่ยฮะ เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับเขาปลูกกันยังไงนะครับเขาเก็บผลผลิตยังไงรายได้เขาเป็นแบบไหนนะครับ เดี๋ยวพาไปชมครับไป เดี๋ยวเราไปเจอเจ้าของสวนกันครับ พ่อสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พ่อครับ
ครับ
ที่นี่เป็นสวนอะไรครับ
สวนแฟงครับ
สวนฟักแฟงใช่ไหมครับฟักแฟง
ฟักแฟงครับฟักแฟงแก่ครับ
โอ้แสดงว่าเยอะมากเลยนะครับเนี่ยเต็มเลยครับเห็นขาวๆเนาะ
ครับ มีแต่ลูกแฟงทั้งนั้นเลยครับ
พ่อแนะนำตัวให้กับท่านผู้ชมสักเล็กน้อยครับ
ครับผมคุณสุขตีกุลครับ
คุณสุข
ครับ
พ่อคุณสุขตีกุลใช่ไหมครับ
ครับ
พ่อปลูกฟักเนี่ยครับปลูกมานานแค่ไหนแล้วครับพ่อ
พฤศจิกาธันวามกรากุมภา
กุมภาก็โดยเฉลี่ย4 เดือน
4 เดือนครับ
โอ้ก็ปลูกมานานอยู่เนี่ยครับ4 เดือน
นานครับ
ในพื้นที่กี่ไร่ครับพ่อที่พ่อปลูกตอนนี้
14 ไร่ครับ
14 ไร่
ครับ
ผลผลิตคิดว่าได้ประมาณสักเท่าไหร่ครับพ่อตอนนี้14 ไร่เนี่ย
มัน กะประมาณ150 ตันครับ
150 ตัน
ครับ
โอ้โห แล้วราคาตอนนี้ พอจะรู้ไหมครับว่าราคาประมาณเท่าไหร่ครับพ่อ
มัน
เขาขายกันยังไงครับ
4 บาทครับ
กิโลละ4 บาท
4 บาทครับ
4 บาทก็ตันละ
4 บาท
4,000 ได้ไหมครับ
ครับ ครับ
ประมาณตันละ 4,000 ใช่ไหมครับ
ตันละ 4 ครับ
โดยเฉลี่ยนะครับตันละ 4,000 แล้ววิธีการปลูกเนี่ยพ่อในพื้นที่เนี่ยเท่าไหร่นะครับ14 ไร่ใช่ไหมฮะ
14 ไร่ครับ
ปลูกระยะ4 เดือน14 ไร่ ตอนนี้ผลผลิตก็พร้อมที่จะเก็บแล้ว
เก็บไปครึ่งหนึ่งแล้วครับ
เก็บไปครึ่งหนึ่งแล้ว ปลูกยากไหมครับพ่อปลูกฟักเนี่ย
มันก็ คนเคยปลูกมันก็ไม่ยาก
แสดงว่าพ่อก็มีประสบการณ์
ถ้าคนไม่เคยปลูกก็ยากเนาะ
ครับ เขาเริ่มยังไงบ้างครับพ่อพอจะเล่าคร่าวๆได้ไหมครับว่า
แต่ว่ามัน ฮะ
คนที่เขาจะปลูกฟักเนี่ยอย่างน้อยเราต้องมีหนึ่งเนาะพื้นที่ใช่ไหมครับ
ครับครับต้องมีพื้นที่มีน้ำมีแหล่งน้ำมีที่ให้มันเหมาะ
แล้วต้องเตรียมดินเตรียมอะไรยังไงครับพ่อ
ต้องเตรียมดินไถแปรไถ แปรไถ ดะไถอะไรเนี่ยให้มันดินนวลดินอะไรเนี่ย
ครับ ต้องใช้พวกโรตารี่พวกอะไรตีดินใช่ไหมครับ
ก็ ใช่ครับต้องไถต้องโรตารี่ตี
โอ้ แล้วเมล็ดพันธุ์ต่างๆพ่อไปซื้อจากที่ไหนมาครับพ่อ
เท่าแก่มาให้
อ๋อมีเท่าแก่มาให้ใช่ไหมครับ
ครับครับ มีเท่าแก่
ก็คือเขาลงทุนเรื่องของเมล็ดพันธุ์ให้ใช่ไหมครับ
ครับ
เขาจะรับซื้อกลับไปไหมครับพ่อหรือว่า
นี่แหละเขากำลัง
อ๋อ
ขนออกไปเข็นเข้าไปเก็บไปเท่าแก่มารับเอา
ก็เท่าแก่มารับไป
ครับ
เขารับผิดชอบทั้งหมดใช่ไหมครับหมายถึงว่าเรื่องผลผลิตต่างๆก็ดีเนาะถ้ามีเท่าแก่มารับซื้อให้นะครับ
ครับ ครับ เท่าแก่รับผิดชอบ
แล้วมีข้างนอกที่เขามาซื้อมีไหมครับที่ว่าเก็บผลผลิตแบบ
แบบนิดๆหน่อยๆอ่ะ
อยู่กับสวนเลยมีบ้าง
มีบ้าง
มีบ้าง
เราก็ขายไป
ก็ถือ
ส่วนเศษส่วนเหลือมันก็เราก็ขายไป
อ๋อก็ถือว่าไม่เยอะใช่ไหมครับ
ไม่เยอะ
อืม แล้วเรื่องของการ บำรุงรักษาหรือว่าการเรื่องของการดูแลต่างๆเนี่ยของพ่อดูแลยังไงบ้างครับในการปลูกฟัก
พอปลูก แล้วก็เราก็ต้อง ใส่ปุ๋ย พ่นยา
อืม
ก็ไม่พ่นบ่อยหรอกเพราะว่ามัน
พ่นยานี่เป็นยาแบบ
เป็นยาพวก ฆ่าหนอนฆ่าอะไรนี่แหละ
อ๋อก็มีบ้างใช่ไหมครับ
พวก ต้องมีบ้างแต่ไม่เยอะ
แล้ว เรื่องปุ๋ยเนี่ย
ไม่แรง
4 เดือนน่ะใส่ปุ๋ยกี่รอบอะครับพ่อ
4 เดือนใส่ปุ๋ย ประมาณ6 รอบ
6 รอบ
ครับ
ในรอบ4 เดือนเนี่ยนะอ๋อ
ครับ
เราใส่ปุ๋ยเนี่ยเป็นสูตรอะไรบ้างอะครับพ่อ
มันมีแต่
พอบอกคร่าวๆได้ไหมครับ
สูตรแต่กอ8 24 24
8 24 24อ๋อ
25 7 7แต่กอ
25 7 7
25 7 7 แต่กอ
ครับ
เปิดตาดอก
อืม
8 24 24
ครับ
แต่ว่ามันของยี่ห้อเขาทั้งนั้นนะ
อืม
ยี่ห้อไม่ดีไม่ใช้เลย
โอ้ก็มียี่ห้อที่พ่อเลือกใช้อยู่นะครับ
ต้องมียี่ห้ อไป เราละลายไปตามสายเลย
โอ
ปล่อยตามสายเลย
้ เราคุยกันมาตั้งนานแล้วเดี๋ยวพ่อพาชมหน่อยครับว่าฟักเนี่ยแต่ละที่เป็นยังไงบ้างแต่ละแปลงนะครับเดี๋ยว
ครับครับ
พ่อพาไปดูครับ
ครับเดินไปเลยครับ
ไปพร้อมกันนะครับ เราเรื่องน้ำเรื่องอะไรต่างๆเนี่ยเราต้องเตรียมน้ำยังไงอะพ่อ
น้ำเรา
เจาะ บาดาลไหมหรือว่าสูบคลอง
โน้น ไปเป็นคลองอีสานเขียวครับ
เป็นคลองใช่ไหมครับ
คลองอีสานเขียว
โอ้ ฝั่งนี้มีคลองให้ใช่ไหมครับ
ครับครับนี่คลองใหญ่นี่
โอ้มีคลองติดนะครับในพื้นที่14 ไร่เนาะ
ครับ
ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะใหญ่พอสมควรนะครับพื้นที่
นี่แต่ลูก
อืม อันนี้คือเดี๋ยวดูลักษณะลูกหน่อยครับพ่อ ว่าเอาลองลูกโตที่สุดเนี่ยประมาณน้ำหนักประมาณเท่าไหร่ครับที่พ่อปลูกมาสูงสุดเลยหนึ่งลูกนะครับ
แต่ว่ามัน ลูกมันก็ ถัวเฉลี่ยแล้วมัน อยู่6 กิโล
6 กิโลอันนี้คือหนึ่งลูก6
ใช่
กิโลที่ว่าเจอที่แบบโตที่สุดนะ
ใช่ 6 โล 7 โลมี
โอ้มี7 โลนะครับ เดี๋ยวพ่อลองหยิบให้ดูสักหน่อยครับว่า ลูกโตๆเนี่ยนะครับนี่ดูนี่ครับท่านผู้ชมโอ
นี่
้ เห็นไหมครับ
ยาวนะนี่
อย่างกับตอร์ปิโด
แต่ว่ามัน
อันนี้น้ำหนักประมาณสักเท่าไหร่อะพ่อ
ประมาณ 6 โล
ประมาณ6 โล
6 โล
นี่ครับ ลูกประมาณ6 โล โดยเฉลี่ย ลูกเล็กสุดเนี่ยประมาณสักเท่าไหร่ครับพ่อ
มันก็มีตั้งแต่3 โล 2-3 โลขึ้นไป
อันนี้เราปล่อยกับดินแบบนี้ไปเลยใช่ไหมครับไม่ได้มีอะไรมาปูใช่ไหมอ๋อ
ครับปล่อยไปเลย
นี่ครับอาจจะมีหญ้าบ้างนะครับแต่ว่าผลผลิตค่อนข้างดีเลยนะครับเห็นไหมฮะ
ปล่อยตามดินไปเลย หญ้าคุมหญ้ามันหญ้าคุม
ก็มีหญ้าคุมบ้าง
หญ้าเกิดแล้ว
แต่ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของผลผลิตมันก็ยังเติบโตอยู่ดีใช่ไหมครับ
ใช่
ถือว่าปลูกง่ายนะครับมีหญ้าคุมบ้างนะ
แต่ไม่หญ้าไม่คุมก็ ไม่ได้เพราะมันโดนแดดเยอะก็ไม่ดี โดนแดดก็ไม่ดี
นี่ครับ ผลผลิตค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับ แล้ว14 ไร่เนี่ยของพ่อ
ครับ
ปลูกแต่ละแถวเนี่ยครับเราปลูกกันยังไงครับพ่อ
เป็น อก ที่ เถามันจะเลื้อย
ระหว่างหลุมเนี่ยประมาณเท่าไหร่คูณเท่าไหร่ครับพ่อ
ห่าง90 เซน
90 เซน
ต่อต้น
ก็ไม่เกิน1 เมตรอะเนาะประมาณนี้ก็คือ
ใช่ 80 90 100ได้
ประมาณนี้
ใช่แล้วแต่คนจะปลูก
อ๋อ แล้วเราสมมติว่าเราปลูกหลุมหนึ่งเนี่ยครับใช้ประมาณกี่เมล็ดอะครับพ่อ
ก็ธรรมดาเราเพาะเราใส่ต้นเดียวเม็ดเดียว
1 เม็ดต่อ1 หลุม
1 เม็ดต่อหนึ่งต้นอ่ะ1 เม็ดหนึ่งต้นเลย
แล้วพ่อเคยเห็นไหมครับว่า1 เม็ดเนี่ยที่เราปลูกไปภายใน4 เดือนนะครับ เขาได้ผลผลิตประมาณสักกี่ลูกครับโดยเฉลี่ย
ต้องเช็คดูไล่ดูนะ
ครับ
ผมไล่ดู ต้นหนึ่งอ่ะ
ประมาณ
มันได้5 ลูก
5 ลูก
5 ลูก
อันนี้คือสุดๆของเขาแล้วใช่ไหมครับ
เพราะว่ามันลูกอ่ะ5 ลูกมันสมบูรณ์ไหม สมบูรณ์
อันนี้คือลูกที่สมบูรณ์ที่สุด
ใช่
ก็คือ1 ต้น1 เมล็ดเนี่ยเนาะ
ใช่
เท่ากับ5 ลูก
5 ลูกอ่ะ ลูกละ5 กิโลได้
โอ้ลูกละ5 โลโดยเฉลี่ยก็1
ใช่
ต้นก็25 กิโล
ใช่
ถ้าผลผลิตของเขาเนาะ
ใช่
1 เมล็ดนะครับ1 ต้น25 กิโลนะครับ
แต่อยู่กับความสมบูรณ์นะ ถ้าสมบูรณ์เนี่ยมันก็ได้ถ้า
ถ้าดูแลดีๆใช่ไหมครับ
ใช่
แล้วปุ๋ยอย่างอื่นที่พ่อใส่
ถ้ามันงามมันได้
ครับ ปุ๋ยอย่างอื่นมีใส่ไหมครับพ่อนอกเหนือจากปุ๋ยเป็นปุ๋ยเคมีเป็นปุ๋ยคอกปุ๋ยอะไรมีรองพื้นไหมครับ
ก็ มีขี้ไก่ครับรองพื้นเลย เราโรยไปใช่ไหม
ครับ
เราโรยไป แล้วเอา
ก่อนไถ
ผานยกล่องผานยกล่องไถกบ
อันนี้คือก่อนไถใช่ไหมก่อนที่ว่าเราจะมาไถ
ก่อนปลูกครับก่อนปลูก
ก่อนปลูกก็คือเหมือนกับรองพื้นนะครับ
โรย โรยขี้ไก่ไป
อ๋อ
โรยปุ๋ยใส่ ปุ๋ยก็โรยนะ
ครับ
โรยตามขี้ไก่นะ
เอาปุ๋ยขี้ไก่ไปนะครับใส่ปุ๋ยขี้ไก่เข้าไป
พอโรยเสร็จให้โรตารี่ยกไอ้พวกไอ้ผานยกล่อง
อ๋อ
ผานยกล่องมันอ่ะ
ตัวเดียวกันเลยใช่ไหมครับที่ว่ายกล่องมัน
ใช่ใช่ตัวเดียวกัน
เสร็จปุ๊บก็ทำเหมือนคูขึ้นมา
ยกล่องยกล่องก็ยกล่อง ยกล่องนะ
ครับ
ต้องยกล่องขึ้น ให้มันสูง
อืม ครับ
พอยกล่อง แล้วเอาโรตารี่มา
มาตีอีกทีนึง
ตีนิดนึง
อ๋อตีหลังนะครับหลังเต่าเนาะ
ตีหลังตีหลังให้มันเสมอ
ตีให้เสมออันนี้คือวิธีเริ่มต้นนะครับก็เราไถนะครับบอกเบื้องต้นเนาะ
ใช่ ไถ
ไถก่อนแล้วก็ขึ้นร่องใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วก็เอาโรตารี่มาตีใช่ไหมฮะอ๋อพร้อมกับใส่ปุ๋ยขี้ไก่ไปด้วย
ยกล่อง พอ โรตารี่ตีเสร็จแล้วก็ปลูก ไป
อันนี้ถามพ่อเป็นพิเศษแล้วกัน ทั้งหมด14ไร่เนี่ยพ่อลงทุนหมดเงินมาเท่าไหร่ครับพ่อ
ประมาณสัก 150,000
150,000นะครับท่านผู้ชมครับ 150,000 บาทนะครับเห็นไหมเกษตรกรลงทุนไม่ใช่น้อยนะครับในเรื่องของการปลูกพืชปลูกผักอะไรต่างๆแล้ว
ใช่ลงทุนสูงเพราะว่าปุ๋ยมันแพง ปุ๋ยแพงน้ำมันแพง อะไรก็แพง
ค่อนข้างแพงนะครับ เราก็เชื่อว่าเรื่องของการทำการเกษตรเนาะก็ยั่งยืนอยู่นะครับแต่ว่าราคามันค่อนข้างถูกเนาะ
ใช่ถูก
นะครับ ก็จะได้กำไรไม่มากเท่าไหร่ใช่ไหมครับ ถ้าปลูกอ่ะโดยเฉลี่ยที่พ่อเคยประสบการณ์มา สูงสุดกิโลละกี่บาทครับพ่อตอนที่เราขาย
ถ้าเป็นแฟงอ่อนน่ะ ถ้าเป็นแฟงอ่อนมันก็ได้ราคา
ประมาณสักเท่าไหร่ครับ
แฟงพวกแฟงสอนแดงอ่ะมันได้ราคา แต่มันเก็บไม่ไหวหรอก มันเยอะขนาดนี้จะระบายที่ไหนอ่ะ
หมายถึงว่าผลผลิตมันเยอะใช่ไหมครับ
ใช่เพราะว่ามันตัดทุกวันทุกวันอ่ะ
อ๋อ
แล้วจะไปส่งไหน
อันนี้คือ
วันละ9 ตัน10 ตันน่ะ
เป็น
มันมีที่ส่งไหมใช่
ปัญหาเหมือนกันใช่ไหมครับ
แต่ว่า
ก็ถ้าใครสนใจนะครับที่จะซื้อนะครับฟักกับพ่อเนาะฟักแฟงกับพ่อนะครับก็
ใช่
ติดต่อมาตามเบอร์โทรด้านล่างคลิปได้เลยนะครับเพื่อเป็นการช่วยเกษตรกรเนาะนะครับหรือท่านไหนที่สนใจก็สามารถที่จะโทรมาสอบถามพ่อได้เรื่องของการปลูกนะครับ
ครับ
ก็ฝากท่านผู้ชมนะครับคนไหนที่สนใจนะครับ ที่จะนำไปขายต่อก็ได้นะครับ อันนี้พ่อก็ยินดีนะครับที่จะให้ข้อมูลต่างๆนะครับ ก็วันนี้นะครับผมนะครับหนึ่งนำชัยนะครับกับพ่อเดี๋ยวลาไปก่อนนะครับเพียงเท่านี้นะครับขอให้ท่านผู้ชมนะครับโชคดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ